สวัสดีครับทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับรายการลากาบอยตอนนี้คือในช่วง Boy Review กันอีกแล้วนั่นเอง ซึ่งใช่แล้วครับผมในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับผมมาทำการรีวิวของเล่นในลายก็อตซิลล่าแล้วจะมารีวิวของเล่นในซีรีส์ของทาง Hiya Toys นั่นเองนะครับทุกคนนะแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะผมต้องขออนุญาตสารภาพกับทุกคนตรงนี้เลยนะครับว่าตัวงานที่ผมจะพาทุกคนมาดูกันในวันนี้เนี่ยเป็นตัวงานที่ตอนแรกนะครับผมไม่คิดเลยนะครับว่าผมจะซื้อมันนะครับผมเพราะว่าเห็นมันเป็นแค่แบบตัวที่มันย้อมแมวหรือว่า recolor ใหม่แค่นั้นเองนะครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ได้เจ้าตัวนี้มานั่นเองนะครับผมก็ใช่เลยครับผมในวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาทำการรีวิวของเล่นของเจ้าตัวนี้กันนะครับผมแต่ นี่ก็คือจะเป็นทางด้านของ Hiya Toys Godzilla 2024 ร่าง Energized นั่นเองนะครับผมนะโอ้ยก็แว็บแรกเลยนะครับทุกคนกล่องโคตรสวยเลยนะครับเนี่ยซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านของ Godzilla 2024 นะครับผมร่างก่อนที่มันจะวิวัฒนาการเป็นร่าง Evo นั่นเองนะครับผมก็คือจะเป็นร่างที่มันกำลังไปดูดซับพลังงานนะครับผมแล้วก็จะเป็นเหมือนกับร่างที่มันเป็นเหมือนกับเทอร์โมนิวเคลียร์หรือว่า Burning Godzilla 2019ที่เป็นสีส้มแต่ว่าตัวนี้จะเป็นทางด้านของสีฟ้านั่นเองนะครับทุกคนโคตรเท่เลยนะในหนังนี่ก็คือเท่มากๆเลยนะครับผมนะมีแบบยานบินเครื่องบินรบอะไรกำลังจะไปยิงใส่มันด้วยนะครับผมถ้าใครดูในหนังกันนะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูตัวงานตัวนี้ให้ดูกันนะครับว่าในกล่องเนี่ยแล้วก็ตัวงานเนี่ยมันจะสวยงามแค่ไหนกันเชียวนะครับผมนะก็อย่างที่บอกนะครับว่าตอนแรกเนี่ยผมกะจะไม่ซื้อนะครับผมนึกว่ามันจะเป็นแบบพวกแค่ย้อมแมวเฉยๆธรรมดานะครับแต่ว่าผมบอกนี่นะครับว่าตัวงานตัวนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับแต่ว่าไม่ธรรมดายังไงเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปแกะกล่องให้ดูกันอีกทีหนึ่งกันแล้วกันนะครับผมซึ่งก็หน้ากล่องนะครับผมจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยก็พูดตามตรงนะครับว่าเหมือนกับทางด้านตัวอื่นทุกประการเลยนะครับผมเป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆอย่างนี้นะแล้วก็สิ่งที่แตกต่างไปนะครับทุกคนก็คือจะเป็นทางด้านของภาพ art นั่นเองนะครับผมที่มันจะแตกต่างไปแต่ละตัวแต่ละหนังนั่นเองนะครับผมอันนี้จะเป็นทางด้านของ Godzilla X Kong The New Empire นะครับผม 2024 นะตัวนี้ก็24นะครับทุกคนนะอันนี้ก็ 19 แล้วก็ก็อต21อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็นี่ลายอีโบอยู่นี่นะครับอันนี้ไง custom ของผมนะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมหน้ากล่องสวยมากๆเลย จะมีเป็นรูปตัวงานนะครับผมตรงกลางตรงนี้เลยแล้วจะมีเขียนนะครับว่า Energized Godzilla เนาะแล้วจะมีเป็นเหมือนกับยานเครื่องบินรบนะครับผมเครื่องบินโดรนตรงเนี้ยนะครับมีเหมือนกับกำลังที่จะไปยิงใส่เจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับทุกคนนะแล้วก็นี่ข้างบนนะครับผมข้างๆนี่ประมาณนี้เนาะแล้วก็ข้างล่าง เป็นรูปเหมือนกับท้องฟ้ากำลังวิปริตแปรปรวนทันใดนั่นเองนะครับผมเป็นเหมือนกับพายุ ไฟฟ้าฝนฟ้าคะนองอะไรอย่างนี้นะครับสีฟ้าๆนะแล้วก็นี่ก็คือข้างหลังนั่นเองนะครับก็จะบรรยายนะครับผมรายละเอียดต่างๆของตัวงานนะครับผม Hiya Toys ติดต่อยังไงอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็มีโลโก้ Godzilla X Kong ตรงนี้นะครับแล้วข้างบนเหมือนกันก็เป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทำการรีวิวแกะกล่องให้ดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้าตัวงานตัวนี้เนี่ยมันจะสวยงามแล้วก็น่าสะสมสักแค่ไหนกันเชียวนะครับทุกคนไปกันครับ โอเคมาครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับผมมาทำการรีวิวแกะกล่องกันต่อเลยนะครับผมสำหรับเจ้า Energized Godzilla 2024 จากภาพยนตร์เรื่อง Godzilla X Kong The New Empire นั่นเองนะครับทุกคนก็ผมจะบอกงี้นะครับว่าผมจะขออนุญาตไม่ลงลึกในหน้ากล่องแล้วนะครับผมเพราะว่ากล่องเนี่ยมันก็ธีมเดิมทั่วไปของมันเลยนะครับผมของทาง Hiya Toys นะแต่ว่างานภาพ art หน้ากล่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยผมพูดตรงๆนะครับว่าโคตรสวยเลยนะครับเพราะว่าจะเป็นตัวงานตรงนี้นะครับผมมาพร้อมกับโลโก้ตรงนี้นะครับที่เขียนว่า Energized Godzilla นะครับแล้วก็ทั้งกล่องเนี่ยก็คือเป็นสีฟ้าหมดเลยนะ เป็นแบบแนวพายุฟ้าๆนะครับผมพายุสายฟ้าอะไรอย่างเงี้ยคือสวยมากๆเลยนะครับทุกคนนะใครที่แบบสายเก็บกล่องเนี่ยน่าจะชื่นชอบกันเลยทีเดียวนะเขาทำได้ดีมากๆเลยนะครับวันนี้ผมก็ชอบเช่นเดียวกันนะสำหรับกล่องนะครับผมเป็นประมาณนี้เลยนะแล้วก็ตัวงานตัวนี้นะครับผมบอกก่อนว่าผมได้มาเป็นมือ2นะครับทุกคนนะก็อาจจะไม่ได้มาแกะกล่องมือหนึ่งให้ทุกคนได้ดูกันนั่นเองอ่ะมาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องให้ดูกันนะครับว่าข้างในมันจะมีอะไรกันบ้างนั่นเองมาแกะตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะครับผมมา3 2 1ปึ๊บนี่มาแล้วครับผมข้างในกล่องแตนแตนปึ๊บโอ้โห มาแล้วครับผมข้างในกล่องเฮ้ยมีอะไรให้ด้วยเนี่ยเฮ้ยนี่มันนะครับ UV backlight นี่นาโอ้โหมีแสงไฟเขาเรียกนะไฟฉายมาให้ส่องด้วยนะครับผมนะก็ผมต้องขอขอบคุณนะครับผมพี่ที่ขายหรือว่าปล่อยเจ้าตัวนี้มาให้ผมด้วยนะครับผมที่แถมเป็นแสงไฟ UV แล้วก็ไฟ backlight แบบนี้มาให้ผมนะครับผมนะจากผู้ใหญ่ใจดีนะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่ส่งมาให้นะครับอันนี้นะใครอยากจะได้ก็ลองไปหาซื้อกันดูได้เลยนะครับผมเป็นแสงไฟ UV ไว้ใช้สำหรับส่องตัวงานอย่างนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับตัวงานที่ลงสีมาให้เล่นไฟ UV ได้นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็ลงสีมาทำให้เล่นแสงไฟ UV ได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับงงไหมไม่น่างงอะนะก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ข้างในกล่องนะครับผมก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมมาในลักษณะที่เป็นกล่องพลาสติกใสๆแบบนี้ตามเช่นเคยธีมเดิมของทาง Hiya Toys นะครับแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างไปนะครับทุกคนก็คือนี่เลยครับผมมีมือแถมมาให้นะครับผมปกติไม่มีมือแถมมาให้นะครับผมอันนี้มีมือแถมมาให้ด้วยนะก็คือจะเป็นมือแบบกำนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นมือแบบแบอย่างนี้นะครับผมมาไม่พูดมากมาแกะกันเลยดีกว่าครับผม Energized Godzilla มาแล้วครับผมข้างในนี่โอ้โห พูดตามตรงเลยนะครับว่าโคตรสวยโคตรเท่ทุกคนดูดิดูในกล้องยังสวยเลยนะครับผมตัวงานตัวจริงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้มือเอามือต้องสองอันออกมาก่อนมีมือ2อันตรงนี้ปึ๊บ โอ้โหเอาออกยากมากมือออกไงเนี่ยปึ๊บโอเคเรียบร้อยครับผมขออนุญาตเก็บกล่องก่อนนี่นะครับผมคือของแถมที่เขามีมาให้นะครับผมเป็นมือแบบกำอย่างนี้เดี๋ยวผมพามาดูมือก่อนดีกว่านะครับก็คือเป็นสิ่งที่น่าสนใจที่สุดละมั้งมือเนี่ยปกติไม่มีแถมนะครับตัวนี้มีแถมมาให้เฉยเลยนี่เป็นมือแบบกำแบบนี้นะครับโอ้โหดูละเอียด detail ดิโคตรสวยเลยเนี่ยโอ้โหกำอย่างนี้เลยนะครับนี่คือเอาของมาใส่ได้อีกนะเนี่ยเอาดาบอะไรมาใส่ได้เลยนะ ขออภัยด้วยนะครับผมยังไม่ตัดเล็บนะ <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวงานครับผมนี่ก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้า Energized Godzilla 2024 นะครับทุกคนนะซึ่งตัวงานที่ผมได้มาตัวนี้นะบอกตรงๆว่าจะมีลักษณะที่ออกแนวเป็นสีฟ้านะครับผมเพราะว่าทางด้านของนักสะสมของเล่น Hiya Toys ส่วนมากนะครับผมน่าจะเข้าใจกันดีนะครับว่าเจ้างาน Hiya Toys ตัวนี้เนี่ยใครได้เป็นล็อตแรกๆนะครับผมตัวงานจะแบบออกสีเป็นสีเขียว emerald อะไรอย่างเงี้ยสีเขียวมรกตนะครับผมนะบางคนก็ได้สีเขียวบางคนก็ได้สีฟ้าแบบผมนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าล็อตหลังๆนี่จะเป็นสีฟ้ามากกว่านี้อีกนะครับผมแต่ก็แปลกใจเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าเขา QC ยังไงนะครับทุกคนนะแต่ว่าตรงนี้ก็ดูไปดูมานะครับก็เป็นสีฟ้านะครับทุกคนนี่จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะโดยที่ว่าโมเดลพื้นฐานของมันนะครับก็คือจะเป็นทางด้านของ Godzilla Legendary แหละนะครับก็คือเหมือน 19 เหมือน 21 เหมือน 24 เลยนะครับผมมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าโดยรวมก็คือเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมนะก็อ่ะนี่คือตัวงานนะครับผมเป็น Action figure นะครับผมสามารถขยับได้ทุกส่วนในร่างกายเลยนะครับที่เป็นข้อต่อตามนี้นะขาขยับได้นะครับแขนขยับได้อย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับหางก็ขยับได้นี่เป็นข้อต่อแบบนี้เลยนะครับรวมไปถึงหัวด้วยก็สามารถที่จะเงยนะครับก้มอย่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อ้าปากปิ๊บประมาณนี้นะครับแล้วก็อ่ะผมขออนุญาตแจ้งนิดนึงนะครับผมว่าใครที่มีเจ้าตัวนี้เนี่ยเราต้องมีข้อควรระวังอยู่อย่างหนึ่งนะครับทุกคนก็คือเห็นไหมตรงนี้อ่ะผมจะโชว์ให้ทุกคนดูเลยนะครับผมนี่ตรงข้อต่อตรงนี้นะครับทุกคนต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาลงสีมาให้ด้วยนะในเนี่ยในข้อต่อตรงนี้นะครับผมก็คือเวลาเราจัดท่าหรือว่างออะไรอย่างเงี้ยมันบ่อยๆนะครับผมมันจะทำให้สีนั้นสามารถลอกออกมาได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ผมจะมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบกันนั่นเองนะครับผมนะประมาณนี้จัดท่าหน่อยปุ๊บเอาท่าไงดีว่า Energized Godzilla เนี่ยอย่างนี้ดีกว่านี่กำลังจะระเบิดพลังครับนี่โอ้โห โคตรเท่เลยนะเนี่ยดูสวยจัดอะทุกคนนะแล้วก็ตัวงานตัวนี้นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับว่ามันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับผมนอกจากการที่มันสามารถเล่นแสง UV backlight ได้ใช่ไหมทุกคนก็คือตัวงานตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เป็นวัสดุเคลียร์ใสทั้งตัวนะครับทุกคนนี่เป็นไงว้าวไหมล่ะนี่เลยนะครับผมคือสิ่งที่ผมคิดที่จะเก็บเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าตัวงานตัวนี้เป็นตัวที่เป็นวัสดุเคลียร์ใสทั้งตัวนะครับเดี๋ยวไม่มีใครเชื่อผมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับทุกคนดูนะว่ามันจะเคลียร์ใสยังไงนะครับทุกคนดูนะเห็นไหมนี่ดูคลิปหลังครับนี่เดี๋ยวถ้าเห็นไม่ชัดปิดไฟเลยปุ๊บเอ้ยปิดไฟก่อนปุ๊บนี่ดูนะ ปุ๊บเป็นไงใสเปล่าดู นี่ดูข้างในครับทุกคนเป็นวัสดุเคลียร์ใสนะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะดูดิ ประมาณนี้ดูนะไม่เชื่อผมนี่โอ้ดูดูดู โอ้โห นี่ตัวงานตัวนี้เป็นวัสดุเคลียร์ใสนะครับผมดูเผินๆจะไม่ใช่ แต่ว่าพอดูใกล้ๆแบบนี้แล้วแสงไฟมาส่องเนี่ยคือใช่เลยนะครับทุกคนนี่ใสทั้งตัวนะครับตัวนี้ไม่ธรรมดานะดูดิโอ้โห เนี่ยขออนุญาตนะครับทุกคนนี่เห็นปะโอ้โหอารมณ์เหมือนกับเจ้าชินก็อตซิลล่าร่าง Night Combat เวอร์ชันที่ผมเคยรีวิวไปนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็อ่ะไหนๆก็แล้วนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตมาเอาไฟฉาย black light ที่พี่เขาเอามาให้ผมดีกว่านะครับผมจากผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนมาให้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเมื่อเราเอาไฟฉายตัวนี้ไปส่องเจ้าตัวงานนะครับดูนะว่าเป็นยังไงโอ้โหไม่โฟกัสเลยเว้ยนี่นะครับผมตัวงานอยู่ตรงนี้ ปึ๊บแล้วก็แสงไฟส่องดูนี่ดูนะแสงไฟ black light ครับผม UV นี่เห็นไหมร่างกายของมันนะครับผมจะมีเหมือนความเรืองแสงเห็นปะโคตรเท่เลยนะครับทุกคนนี่จะเป็นประมาณนี้นะครับดู อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับเอ้ยทำไมในกล้องเป็นสีม่วงวะแต่ในชีวิตจริงมันสีแบบฟ้าๆวะเอ้ยเอาชิบหายแล้วอะไรเนี่ยนี่เห็นไหมมันจะมีแบบการเล่นแสงไฟ UV ได้เห็นไหมจะดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะดูเงาเงาขึ้นมาเห็นไหมนี่ประมาณนี้เลยนะเห็นไหมเนี่ยอู้โคตรเท่เลยนะครับนี่ประมาณนี้ก็ถือว่าดูดีเลยนะครับแล้วก็ใครที่มีแสงไฟ UV เนี่ยก็สามารถไปส่องได้ ประมาณนี้นะครับแล้วก็อ่ะไหนๆก็แล้วนะครับผมลืมพามาดูรายละเอียดของตัวงานหน่อยนะครับผมนะก็รายละเอียดตัวงานนะครับผมก็ทำมาได้ดีเช่นเคยนะครับผมตามสไตล์ Hiya Toys นะก็คือเห็นไหมว่าหน้าตาของมันเนี่ยก็คือ detail ดีมากนะครับรวมไปถึงร่างกายนะครับแล้วก็ส่วนขาส่วนแขนอะไรเอ่ยเนี่ยก็คือรายละเอียด detail เนี่ยจัดเต็มมากๆเลยนะครับนี่เห็นไหมเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวงานใกล้ๆดูหน้าตาครับโว้วหน้าโคตรโหดอะแล้วก็หางนี่เป็นประมาณนี้เลยนะครับละเอียด detail จัดเต็มอย่างแน่นอนนี่โอ้โหโคตรเท่โคตรชอบเลยนะแล้วก็ในส่วนของมือเนี่ยผมก็ไม่น่าจะต้องเปลี่ยนนะครับทุกคนก็แค่เป็นมือแบบกำอย่างนี้แค่นั้นเองนะครับผมเราสามารถที่จะถอดมือตรงนี้นะครับผมแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ได้เลยนะครับมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะแต่ว่าก็ลองไปเปลี่ยนกันดูได้เลยนะครับผมก็ขออนุญาตรีวิวเท่านี้กันแล้วกันนะซึ่งไหนๆก็แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาทำการเปรียบเทียบกับตัวงานตัวเก่ากันบ้างนะครับผมที่เป็นงาน Hiya Toys นะเริ่มต้นจากเจ้าเนียนก่อนเลยนะครับผมก็คือจะเป็นทางด้านของ Godzilla 2021 ครับผมแต่นี่ Hiya Toys ตัวแรกนะครับผม Godzilla 2021 อ่ะยืนข้างกันเลยเป็นไงดูซิใครสวยกว่ากันก็ซ้ายมือสวยกว่านะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับทุกคนนี่ Burning ครับผม Godzilla 2019เป็นไงทุกคนนี่สังเกตได้เลยนะครับถึงความแตกต่างของแต่ละตัวซึ่งพูดตรงๆนะครับผมรู้สึกผมชอบ Burning มากกว่านะครับจริงๆมันจะมีเป็น Burning clear ใสตัวพิเศษที่ขายในงานด้วยนะครับผม 1,000 ตัวเท่านั้นแต่ว่าตัวนั้นเนี่ยผมไม่ได้ซื้อนะครับเพราะว่ามันราคาแพงเกินไปอ่ะเนาะก็ได้ตัวนี้มาก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับนี่ทุกคนก็ชอบตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะแต่ว่าเฮ้ยดูไปดูมาตัวกลางก็สวยนะแล้วก็อ่ะแถมอีกตัวหนึ่งทุกคนก็คือ Godzilla 24 ร่าง Evo นะครับโดยผมเอง <laughs> นะก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลย นี่นะครับเมื่อเอาทุกๆตัวนะครับมารวมร่างกันแล้วก็มาตั้งโชว์กันแบบนี้ถือว่าครบดีนะครับครบเซตกันเลยทีเดียวนะครับนะก็ใครได้ตัวนี้เนี่ยยังไงก็สามารถลองไปดูได้ตามกลุ่มซื้อขายต่างๆเลยนะครับผมนะราคาไม่แรงอยู่ประมาณหลักพันนะครับทุกคนนะแต่ที่สำคัญก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัววัสดุคีบใสนะครับผมใครที่ยังแบบไม่เขาเรียกนะลังเลว่าจะเอาดีไหมเนี่ยก็ตัดสินใจได้เลยนะครับผมว่าจะเอาดีหรือเปล่าอ่ะไหนๆก็แล้วมาขออนุญาตอีกสักรอบนึงแล้วกันนี่เผื่อใครไม่เชื่อนะนี่คีบใสนะครับใสทั้งตัวนะครับไม่ธรรมดาคือตัวอื่นเนี่ยไม่ใสนะตัวนี้ใสนะนี่อย่างนี้ปึ๊บดูปึ๊บหน่อยเป็นไงอู้หู ไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวกล้องโฟมไม่ก็ไปโฟกัสอะไรแกนี่ ดูอีกสักรอบอีกสักรอบนี่แหละคือสิ่งที่ผมชอบที่สุดนะครับของเจ้าตัวงานตัวนี้ นี่เห็นไหม นี่ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะแต่ว่าตัวอื่นมันก็จะไม่เรืองแสงแบบนี้นะเห็นไหมมันก็จะมืดๆไปเลยนี่จะเรืองแสงหน่อยๆนะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะใครที่อยากได้ก็สามารถไปลองสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ผมก็คงจะมารีวิวเท่านี้แล้วนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมโดยตลอดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสำหรับ EP นี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ